สวัสดีครับนานาวันนี้ผมก็มาอยู่ที่บ่อกระพงชมทุ่งที่ยโสธรนี่ครับทริปที่แล้วนี่ผมมาแล้วรับปากว่าจะเอาคัน UL แล้วก็รอกเบอร์ 500 มาทดลองใช้นะครับผมเอาคันเบ็ดไปตกปลากระสูบที่เขื่อนสิรินธรคัน UL นี่แหละครับใส่สาย 10 ปอนด์สายหน้าฟูโลทริปเมื่อกี้นี่ว่าจะเอามาทดลองใช้ผมใช้คันจีนรอกเบอร์พันใช้ตกประจำนะครับที่อยู่ในคลิปบ่อยๆคันสีแดงแต่สายหน้าเป็น 15 ปอนด์ฟูโลขาด 2-3 ครั้งครับก็เลยไม่กล้าเอาคัน UL ลงผมก็ได้ปลาประมาณ 4 ตัวทริปที่แล้วนะครับทริปนี้ก็ จะเอาคัน UL เป็นของจีนนะฮะราคาไม่กี่บาทครับ เพราะสไตล์ HD มักเลาะ Channel สโลแกนไม่นิยมของแพงนะครับของแพงผมก็มีซื้อได้เหมือนกันนะแต่ก็อยากเอามาทดลองทดสอบใช้ให้คนที่เล่นใหม่ๆน้องๆที่เล่นใหม่ๆครับไม่ต้องลงทุนมากนะในการตกปลาบางคนก็อวดอ้างใช้ของราคายี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้ราคาแพงงั้นเงี้ยแต่เรื่องมันก็เรื่องของเขานะ คนที่แบบชอบใช้ของถูกๆเด็กใหม่ๆจะได้มีโอกาสได้ตกปลาโดยไม่ต้องใช้ของแพงนะครับมันก็มี คันนี้เนี่ยที่ผมใช้ประจำบ่อยๆ สีแดงคันนี้ก็คัน ไม่ใช่ UL ครับเป็น7ฟุต7ฟุตไซส์ M ครับเป็นเวท M รอกเบอร์พันของโคคุมะ เนี่ยคันนี้ ก็500 บาท คันนี้500 บาท ซื้อที่ร้านน้องฟาง fishing แต่วันนี้ผมจะไม่ใช้คันนี้นะครับ นี่คันนี้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วที่เอามาว่าจะเอามาลองใช้ก็ไม่กล้าใช้เลยครับ <laughs> เพราะว่า ตอนนั้นยังไม่ได้เปลี่ยนสายหน้าตอนนี้7ฟุตเหมือนกัน เนี่ย7ฟุต รอกเบอร์500นะครับเป็น TD 500รอกเบอร์500 7ฟุต นี่ก็7ฟุตเปรียบเทียบนะเปรียบเทียบดูรอก2ตัวแล้วคัน2ตัวนะครับเป็น7ฟุตเหมือนกันความอ้วนความผอมความเรียวต่างกันนะครับเนี่ย ต่างกันเพราะคันนี้คันสีน้ำเงินเป็นคัน UL ครับ ตัวนี้เป็นคันเวท M ตัวนี้ UL เลยดู นะความเรียวความผอมเขาต่างกันเลยนะ ไปไกล นะ วันนี้ผมจะใช้คันนี้ ทั้งวันเลยเอา ลองดูครับ <laughs> ถ้าไม่ได้ปลาก็ช่างมัน <laughs> ครั้งก่อนที่ผมเอามาด้วยนะผมไม่ได้เปลี่ยนสายหน้า สายหน้ายังเป็น10ปอนด์เนี่ยนี่ผมเปลี่ยนเป็น20ปอนด์ละนี่สายหน้าเป็นฟูโลครับเพราะการตกกระพงบุฟเฟ่นี่ส่วนมากเขาเสียตังค่าตกแล้วก็จะมาเอาปลาซะส่วนมากนะครับผมไม่ได้ปลาผมไม่ซีเรียสครับผมมาทดสอบเหยื่อให้นานาทดสอบกันให้นานาที่มีงบน้อยๆก็ได้ใช้เล่นกันไม่ต้องไปซื้อของแพงครับเนี่ยของถูกทั้งนั้นเลยเนี่ย2คันนี้คันนี้ประมาณ500 บาทนิดๆครับรอก250 260กว่าบาทคันก็260กว่าบาท นิดๆเดี๋ยวผมจะใช้วันนี้ ผมจะใช้คันนี้ให้ดู ตั้งแต่เช้าตั้งแต่น้ำเช้ายันเย็นเลยเอาแล้วคอยติดตามครับ HD มักเลาะ Channel ครับ
โอ้ยเป็นแอเซสซอรี่นายเนาะ จักขาดเองว่าตั้งกว้างพกคักเนาะ แอเซสซอรี่เพิ่นน่ะ
ยากแต่กะกล้อง ปลาไม่ได้ตกกับหมูหรอกบ่ซีเรียส
ใครอยู่มีรูปในปลาอยู่
<laughs> เล่นๆหัวปลามันก็ได้เองดอกบ่ต้องจำเป็นต้องจริงจังนะครับ นี่ ผมจะใช้หัวจิก 3.5 กรัมนะครับ แล้วตัวเนี้ยปลายาง 3 นิ้วแต่ผมตัดนะ ผมตัดให้มันเหลือ 2.5 เพื่อจะได้ใส่กับหัวจิก 3.5 เป็นปลายางที่สั่งมาจากเซินเจิ้น <laughs> เมืองจีน รู้สึกว่าห่อหนึ่ง10 ตัวประมาณ20 กว่าบาทเนี่ย ตัวเนี้ย ซึ่งทริปเมื่อกี้เนี่ยกัดดีอะกัดตัวนี้ดี แล้วก็ขาดติดปากปลาไป 2-3 ตัว เนี่ยผมใช้ตัวนี้น้ำเช้าคันเดียวนี่แหละครับ ผมจะเล่นคันเดียวนี่แหละ เอาคัน UL จีนมาทดสอบอย่างที่บอกนี่นะครับ เพราะผมไม่ซีเรียสเรื่องปลาได้ไม่ได้ก็เลยเอาทดสอบมาทดสอบคันทดสอบเหยื่อให้นาๆที่ติดตามช่องได้ชมกันครับ แล้วเอาไปใช้กันสำหรับคนที่หัดเริ่มต้นไม่ต้องลงทุนแพงมาก ไม่ต้องลงทุนซื้อเหยื่อแพงๆซื้อคันแพงๆเหมือนเขาถ้าเขาเห่อของแพงก็เรื่องของเขาแล้วสำหรับคนที่เริ่มต้นอยากลงทุนน้อยเนาะตัวนี้ผมก็ทำเองตัวนี้เพิ่งทำเมื่อวานนี่เลยอันนี้เหยื่อทำเองครับทำสีเองทำเมื่อวาน ตัวนี้เป็นเหยื่อไม่มียี่ห้อกันโนเนมครับเขาเป็นตัวใสมาครับผมก็มาทำเองเลยทำสีเมื่อวาน airbrush เองทำเองเอามาทดสอบดูเพราะว่าทริปที่แล้วเห็นกินสีดำเยอะครับตานี้ผมก็สั่งมาเองทำเองนะครับตาใส่ตาเองใส่ตาใหม่เดี๋ยวลองทดสอบดูมันจะโอเคไหม work ไหม โดนครับ โดนครับ นะครับโดนครับนี่ โดนจนได้ครับ ดูคัน action คันครับนี่อยู่ นี่ UL แท้ครับนี่ดู L แท้นะครับ นี่ ดู action คันครับ ขอบคุณครับสำหรับที่ตัก ขอโทษด้วยนะครับการทดสอบ เอาคันมาทดลองใช้ สายหน้า สายเล็กไป นะครับ ไปครับไปครับ ขอบคุณครับ ครับ นะ UL มัน action มันโอเคเลยครับมันก็พอตกได้ครับราคาถูกๆ500นิดๆครับคันนี้ กับรอก ตัวเล็กด้วยเห็นป่ะ ตัวเล็กเลย เอาแนวตักไปใส่เบิด UL จริงด้วย ไม่เดียวเร็วหัน ฝีมืออีดี โอ้ ไปครับ เรียบร้อยครับ UL โอ้ย
ขาดบ่ครับนั่นนะ
ไม่ขาดครับหลุด
กะหรี่เหรอครับนั่นนะ
กะลีครับกะลี เห็นเทพก็ดีเขาเคาะก็ดีผมก็เคาะมั่งครับคัน UL มันอ่อนและ action มันโค้ง งอเลยเมื่อกี้นี่ <laughs> มันงัดไม่ขึ้นมันกินไก่
โยงัด
โอ้ตัวนี้ก็มีน้ำหนักคือกันด้วยนี่ ตัวนี้ก็มีน้ำหนักด้วยนี่
โอ้ยใหญ่กว่าผมอีก
โอ้ย
กัดบ่นั่นนะ
เนียน โอ้ยกระชากว่าอยู่ สองเทื่อแล้วมันกัดแล้วมันบ่เซ็ตผูกนะพวกปลายขั้นมันโขกตาม ตอนก็ดีอยู่หันกัน มันบ่เข้าฝังแบบ ฝังอยู่ในเนื้อปลา เลยบ่ได้ <laughs> นาๆครับได้เกล็ดเลยครับเมื่อกี้นี่ตึงมือครับนี่ <laughs> ดู เกล็ดติดมาเลยครับ โอ้ยดูดิ นะเมื่อกี้ตึงมือครับ ไม่อยู่ครับโอ้ย